คอนเสิร์ตวันนี้พ่อเอ้ยสู้ๆเด้อผ่านงานแล้วค่อยไปหาลูกยายจ๋าขอกอดกอดเนาะลูกอยู่กับหมอแล้วป้าก็ดูแลดีอยู่แม่สู้เด้อเหตุงานหัวใจพ่อแม่ทรมานหัวใจละลูกเจ็บลูกป่วยนะเนาะอ้าววันนี้นะคะขึ้นเวทีใหญ่ปฐมบันเทิงศิลป์ขอนแก่นเกาะบ้านผือพี่น้องค่ะอุ้ยเมื่อคืนนี้ก็ม่วนคักโอ้โหบอกเลยว่าร้านเหล้า ปลื้มปิติดีใจคนมากมายมากกว่าพันห้าร้อยคนในร้านโอ้โหแน่น ฮือฮานะคะ มวลการ entertain แต่ละคนก็เพิ่มเติมพัฒนาไปเรื่อยโอ้ยผู้ติก็ไปตินะผู้ไปมวนนี่ก็มีความสุขอ่ะมันผสมประสานคาดกันบ่ได้จักอย่างเด้อนะเออส้มกับหวานมันต้องไปคู่กันนะเปรี้ยวเผ็ดหวานมันเค็มมันต้องมีทุกรสนี่ล่ะมันจังตื่นเต้นให้เฮาอยากติดตามเนาะเป็นฮอตกำลังใจฮอตน้ำตาไหลนำเนาะปลื้มปิตินำนะคะ เฮ้ยมวนซืนเอ่อบ้าบอกขอแตกไปนำพุ่นน่ะแล้วก็ข้าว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 นะคะอืมเนาะก็รอรอรอหน่อยโอ้ยหวานใจนี่ก็ได้ก็เห็นทักตั้งแต่ครูจิ้นมาตั้งแต่น้องอันอย่างตั้งแต่เล็กเลยไล่ไล่เลียงเลียงมาเขาก็มารอดูเนาะอุ้ยผู้บ่าวโสดเออสาวยักเดินเข้าใส่มันเรื่องธรรมดานะคะ ทุกผู้ทุกคนคนดีไผ่ก็อยากได้ละเนาะก็อยู่ที่บุญวาสนาผู้ใดละที่แข่งหรือที่เข้ามานะเออบารมีเสมอกันเพิ่นก็ได้เจอกันไปนำกันได้หนะแต่ว่าเก็บเก่าแผ่เจ้าแผ่เก่าก็จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เขาได้เลือกที่ดีนะข้อที่ดีฮักเจ้าของหลายๆนะคะบ่ผิดพลาดคือเก่าเนาะอืมบ่ว่าข้าวใดนะคะเกิดขึ้นรอคำพูดของพ่อไก่เพียงผู้เดียวสำหรับยายจ๋านะคะเออเนาะ <laughs> ทางดีก็ดีใจนำเนาะทางเศร้ายายจ๋าก็เศร้าปะนำปันลูกสายโดพี่น้องขาหลานเจ็บหลานป่วยเนาะยายจ๋าก็เป็นห่วงทุกคนนะคะหัวอกพ่อหัวอกแม่ลูกก็เอ่อโอดควรเนาะธรรมดาและพ่อแม่หลักแรกนะ จุดปัจจัยสำคัญเอินหาอ่ะงานก็ต้องทำสู้ก็ต้องสู้ดราม่าก็ต้องฟาดฟันอลุยเงินทองไหลมาเทมากันเด้อ เอ้ย